ครับคืองานฝีมือนะครับ หรืองานศิลปะ จะต้องทำด้วยมือขั้นตอนทุกอย่าง วันนี้เราจะทดลองทำเบียร์คราฟต์เบียร์โดยใช้ดอกฮอปสด ฮอปที่แก่ได้ที่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ ดอกจะออกมีกลีบที่แห้งบ้าง แล้วเราก็จะเก็บโดยตัดเถาตัดต้น เถาฮอปที่มีดอกแก่จัดได้ที่นะครับ เราก็จะตัดลงมาทั้งเถา แล้วก็มาเก็บ เก็บดอกฮอปทีละดอก ตัดใช้กรรไกรตัดออก วัตถุดิบหลักของการทำเบียร์นะครับ นอกจากดอกฮอปแล้วเนี่ย เราจะต้องมีมอลต์ข้าวบาเล่ที่เพาะให้งอกแล้วมาอบให้แห้ง คั่ว เสร็จแล้วเราต้องเอามาบดนะครับ บดให้แตก น้ำคือส่วนประกอบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบียร์ เพราะฉะนั้นเราต้องคัดเลือกน้ำที่ดี ผมใช้น้ำคังเก้น พี เอช แปดจุดห้า ซึ่งมีแร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียม ในปริมาณที่เหมาะสมในการที่จะทำเบียร์นะครับ เรื่องที่สำคัญก็คือการทำความสะอาดอุปกรณ์ทุกอย่าง ผมใช้เครื่องคังเก้นผลิตน้ำสองชนิด คือน้ำ Strong Acid พี เอช สองจุดห้า สำหรับทำ Sanitize ก็คือฆ่าเชื้อโรคอุปกรณ์ถังหมักนะครับ Airlock ทุกอย่าง เสร็จแล้วในขณะที่เราทำน้ำ สองจุดห้า ออกมาได้เนี่ย เราจะได้น้ำ Strong คังเก้นคือ พี เอช สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ซึ่งเราจะใช้ในการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ถังต้มเบียร์เพื่อขจัดคราบมันต่างๆนะครับ ส่วนนี้คือ สองจุดห้า นะครับ ส่วนที่ออกมาอีกด้านหนึ่งก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า ขั้นแรกคือต้มน้ำให้ได้อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาครับ เราจะทำเบียร์สูตร Festbier นะครับ คือใช้ดอกฮอปสด Festbier ก็คือพิลส์เนอร์หรือลาเกอร์นะครับ แต่ใช้ดอกฮอปสด ขั้นแรกเราจะต้มน้ำ พี เอช แปดจุดห้า นะครับ น้ำคังเก้น พี เอช แปดจุดห้า จำนวน ยี่สิบ ลิตร เอามอลต์ลงไปแช่ที่อุณหภูมิ หกสิบหก องศานะครับ เป็นเวลา เจ็ดสิบห้า นาที หลังจาก mashing sparge ด้วยน้ำ หก ลิตร เสร็จแล้วก็ต้มให้ได้อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศา แล้วก็จับเวลา หกสิบ นาทีครับ ครบ หนึ่ง ชั่วโมงครับ
มายัง
เราจะทำ whirlpool พร้อมกับใส่ hop ลงไปนะครับ
ใส่นะ
เป็นดอก hop สดนะครับ ใส่ hop ทั้งหมด สามร้อย กรัมนะครับ ดอก hop สด ค่อยๆคน คนเบาๆ กด กด กดลงให้จม อย่า อย่า อย่าคนแรง เดี๋ยวเหม็นเขียว กดลงไป กดลงไปเมื่อลดอุณหภูมิลงเหลือต่ำกว่า สามสิบ องศาแล้วนะครับ ถ่ายน้ำ wort ลงถังหมักนะครับ สี สีทองสวยมากครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ยีสต์ลงไปครับ เป็นยีสต์ควายหมักได้อุณหภูมิห้อง เสร็จแล้วก็ปิดฝาติด airlock
เอาตรงนี้ออก
นะครับหมักไว้ สิบ วัน นี่คือผลงานของ Festbier นะครับ ดอก hop สดที่ปลูกที่เชียงราย แล้วก็ต้มสูตร Festbier ก็คือใช้ดอก hop สด